หากใช้เมาส์คลิกดูผลลัพธ์ระหว่างการค้นหาผ่าน Search Engine ก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าผลลัพธ์ไปนะครับ หากต้องการคลิกดูผลลัพธ์อื่นๆ ก็ต้องคลิกย้อนกลับมาทำให้ระหว่างการค้นหานั้นไม่สะดวกวิธีการง่ายๆ ในการจัดการกับปัญหาความไม่สะดวกนี้มีหลายวิธีนะครับ วิธีการแรกให้เข้าไปเปลี่ยนการตั้งค่าการค้นหาโดยคลิกที่การตั้งค่าการค้นหาที่มุมขวาบนของเว็บไซต์ Google จากนั้นให้ทำเครื่องหมายถูกหน้าประโยคที่ว่าเปิดผลการค้นหาในหน้าต่างเบราว์เซอร์ใหม่ จากนั้นคลิกที่ปุ่มจัดเก็บการตั้งค่า หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นการคลิกผลลัพธ์ไหนใน Google ก็จะเป็นการเปิดหน้าต่างใหม่ให้ทันทีนะครับ ดังนั้นเมื่อต้องการตรวจสอบที่ผลลัพธ์อื่นก็ไม่จำเป็นต้องคลิกย้อนกลับ วิธีการที่สองง่ายมากนะครับ คือการกดปุ่ม Control ที่คีย์บอร์ดค้างเอาไว้ แล้วก็ใช้เมาส์คลิกเปิดลิงก์ที่ผลลัพธ์ก็จะเป็นการบังคับให้เบราว์เซอร์เปิดหน้าต่างใหม่เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการนี้น่าจะเหมาะกับการใช้งานเว็บอื่นๆด้วย วิธีที่สาม คือการเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ untappd dot com นะครับ เว็บไซต์นี้ใช้ Search Engine ของ Google นะครับ ดังนั้นผลลัพธ์จึงเหมือนกับการค้นหาใน Google ทุกอย่าง แต่เมื่อคลิกที่ผลลัพธ์ระบบจะเปิดหน้าต่างเล็กๆให้โดยอัตโนมัติช่วยให้เราสามารถตัดสินใจว่าเลือกหน้าเว็บไซต์ที่ต้องการได้ง่าย โดยไม่จำเป็นต้องละสายตาจากหน้าต่างผลลัพธ์แม้วินาทีเดียวหากใช้ทั้งสามวิธีการนี้ผสมผสานกันในแต่ละโอกาสก็น่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับ